Case Study ในวันนี้นะครับน่าสนใจมาก ลูกดวงท่านนี้เป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งเทพมีความสามารถและมีไหวพริบมาก แต่ไม่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยอะไรได้เลย เขาเกิดลัคนาราศีมิถุนนะครับ แต่ไม่มีองค์เกณฑ์ ไม่มีอุดมเกณฑ์ ไม่มีจันทรุสุริยา ไม่มีพระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์เสี้ยวก็มีไม่ครบดวง จึงไม่นับเป็นพระจันทร์เสี้ยว เพราะไม่ครบหกเรือน แต่ว่าเขาสามารถดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ เขาสามารถดำเนินชีวิตเนี่ยให้ไปอยู่ในจุดที่เขาต้องการที่จะอยู่ได้ เขาทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับ ลูกดวงท่านนี้ก็ได้อนุญาตให้ผมเนี่ยนำพื้นดวงของเขามาเป็น case study ให้ทุกคนได้ศึกษากัน ใครที่อยากจะดูดวงเหมือนกับชายท่านนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ณที่นี้ได้เลย ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ลัคนาของเขาเกิดมิถุนนะครับ พระพุธของเขาเนี่ยเป็นพระพุธอุภยราศีธาตุลม อุภยะแปลว่าปลายครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่มีไหวพริบเร็วมาก ปลายธาตุลมให้นึกถึงลมเป่าครับ หรือลมตดก็ได้ครับ มันเร็วครับ มันเป็นลมที่พุบนิดเดียวเอง เหมือนคนเอาปากมาเป่าใส่หน้าเราอะมันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ นั่นแหละคือความหมายของความเป็นคนที่มีไหวพริบเร็วมากๆ มันรวดเร็วครับ ในเรื่องของการพูดการคิดการอ่านการสื่อสารทุกชนิดเนี่ย เขาสามารถดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว บางคนชอบเล่นเกมที่ต้องจับจังหวะดนตรีใช่ไหมฮะ อันนั้นก็คือคนที่มีไหวพริบเร็วเช่นกัน ซึ่งจะพบเจอได้มากในคนลัคนามิถุนครับ ความเป็นโปรแกรมเมอร์ของเขานะครับ ต้องดูที่สองดาวนี้ครับ นั่นก็คือพระศุกร์กับพระอังคาร พระศุกร์ทับลัคนาเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงแพลตฟอร์มและการเงิน คำว่าแพลตฟอร์มนะครับ รวมถึงโซเชียลมีเดีย โปรแกรม หรือว่าจะเป็นมัลติมีเดีย หรือจะเป็นเกมก็ได้ อะไรก็ได้ แต่จะต้องเกี่ยวกับไฮเทคโนโลยี ส่วนพระอังคารนะครับ คือฮาร์ดแวร์ครับ อังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะ และโยกถึงกัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปที่เรือนตนุ เขาจึงมีความสามารถอย่างมากในเรื่องของการเขียนโปรแกรม ในเรื่องของการใช้ไฮเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ นั่นเองนะครับ จริงๆเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกมากมายนะ เป็นนักเทรดก็ได้ เป็นเทรดเดอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คุณจะเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะทำบอทเทรดก็ยังทำได้เลย นี่คือพื้นดวงของเขา แต่หัวใจหลักสำคัญของพื้นดวงนี้ก็คือเขาไม่มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยได้นี่แหละครับ เขาทำยังไงล่ะ ข้อแรกครับสิ่งที่เขาทำคือมีบุญอะไรมาเขาทำทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทาน ทำทานกับพระ ทำทานกับคนยากไร้หรืออะไร เขาทำหมด เขาทำทันที เพราะเขาเชื่อว่าการให้ย่อมเป็นที่รัก ยิ่งให้ยิ่งได้ นี่คือตัวอย่างที่ดีของการเป็นผู้ให้ทานนะครับ เรื่องที่สองก็คือเขาคบบัณฑิตครับ คำว่าบัณฑิตในที่นี้ในเชิงโหรนะครับ เขาคบคนที่มีเกณฑ์ครับ แฟนของเขามีอุดมเกณฑ์ เพื่อนของเขาก็มีเกณฑ์เหมือนกัน มีเกณฑ์หลากหลายเลย สามารถที่จะผลักดันให้เขาเนี่ยได้รับเงินได้รับทองเนี่ยมากขึ้น จากเดิมนะครับที่เขาอยู่ตัวคนเดียว เขาได้งานทีเนี่ยแค่ สองหมื่น สามหมื่น แต่หลังจากที่เขาได้พบเจอเพื่อนที่มีวาสนาสูงนะครับ แล้วสนิทสนมอยู่ด้วยกัน แล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย เขาก็เริ่มได้งานหลักล้านนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ นี่คือแบบที่สอง แบบที่สามเนี่ยก็คือเขาทำยันพิชัยสงครามกับผมเพิ่มด้วย เป็นการทำให้วาสนาเนี่ยดีขึ้นมานะครับ เป็นไอเทมชิ้นหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากสำหรับโหราศาสตร์ นี่คือเขาแก้นะครับ จุดอ่อนทุกอย่างของเขาเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะดำเนินชีวิตได้อย่างประสบความสำเร็จสมดังใจของเขา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการดำเนินชีวิต และณปัจจุบันนะครับเขาเนี่ยคิดใหญ่ฝันใหญ่ เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง แต่ไม่ได้เป็น founder คนเดียว เขาเปิดเป็น co-founder ครับ เพราะเขารู้ตัวครับ เขารู้ว่าดวงเขาเป็นยังไง เขาต้องพึ่งพาคนอื่น เขาต้องทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นเขาจึงเปิดบริษัทเคลานอสซึ่งเขาก็ได้ฝากมาด้วยนะ ถ้าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วกำลังว่างงาน และมั่นใจว่ามีความสามารถ คุณติดต่อไปได้นะ เว็บไซต์นี้ได้เลย แล้วบอกเลยครับ บอกเขาเลยว่าโหรซันแนะนำมา บอกเขาไปเลย หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการระบบพวก เอ ไอ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่สามารถใช้ในการดำเนินธุรกิจของคุณได้ ก็ติดต่อไปได้นะเว็บไซต์นี้เช่นกัน พื้นดวงเขาเป็นแบบนี้ครับ ใครที่อยากจะดูดวงแบบนี้นะครับ เหมือนกับชายท่านนี้ สามารถติดต่อไปได้นะที่นี้ได้เลย